ครับทีนี้ก็มาประเมินข้อดีข้อเสียข้อเด่นข้อด้อยบนฝ่ามือนี้นะครับข้อดีก็คือเนินบนฝ่ามือเนินพฤหัสเนินเสาร์ถือว่าเต็มนะครับเนินอาทิตย์ก็เต็มด้วยนะครับคือสีเนินรับข้างบนนี่ถือว่าไม่ยุบไม่เสียหายมากนะอันนี้คือเป็นข้อเด่นนะครับ แล้วก็ข้อเด่นอีกตัวหนึ่งก็คือ เส้นนี้เส้นธุรกิจนี่แหละเกิดข้างเส้นวาสนา ยาวด้วยนะถือว่ายาวนะตัวนี้นะครับ อันนี้คือข้อเด่นดีในลักษณะของการทำธุรกิจนะมาเป็นตัวเสริมเส้นวาสนา นะครับ ข้อด้อยนิดนึงก็คือเนินอาทิตย์เส้นอาทิตย์นะ เส้นอาทิตย์มันขาดขาดสั้นๆนะครับเส้นอาทิตย์ไม่ปฏิติประต่อกันเท่าไหร่นะ คือส่วนนี้นะครับ ก็ได้อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือเส้นวาสนาร้อนรน เส้นวาสนาเกิดบนเส้นใจเนี่ยนะ มันให้อารมณ์ร้อนใจ ในการงานด้วยนะครับแล้วก็มีสำคัญมันจะมีเส้นนี้ตัด มาแบบนี้ เลยเป็นลักษณะวิงเวียงนะ มันเลยมีทั้งข้อดีข้อด้อยในส่วนนี้เหมือนกัน ข้อด้อยตัวนี้คือก็หมายความว่ามันค่อนข้างจะอึดอัดในลักษณะของ การจะทำอะไรแล้วนะ เพราะมันจุดที่มันเส้นมันตัดมันวิงเวียงเนี่ยมันก็ให้ความร้อนใจอยู่แล้ว สิ่งที่จะได้มาเนี่ยมันมาพร้อมความอึดอัด พร้อมความไม่ค่อยโล่งใจฝืน ก็คือได้อยู่แต่ว่าได้แบบอาจจะมีลักษณะ ได้ไม่ค่อยเต็มที่เท่าที่ควร แต่ว่าได้มาพร้อมความกังวลนั่นแหละนะครับ มันตัดแล้วมันเป็นลักษณะทรงกลวยข้างในนี่ก็คือจะมีเงินเข้าด้วยนะข้างบนนี้ ถือว่าสำเร็จดีนะครับ งานต่อไปเนี่ยมันเป็นลักษณะงาน ที่ตัวเองชอบขึ้นมาเนี่ย 2-3 งานได้นะซ้อนๆกันก็เลยเป็นทั้งข้อดีข้อด้อยในตัวนี้นะครับเนินพฤหัสที่ดูเต็มดูเด่นก็คือมีอำนาจมีบารมีในการปกครองคนได้นะครับเนินพฤหัสกว้างเต็มเลยนะเนินอำนาจบารมีเนินพระเนินเจ้าเนี่ยนะก็ถือว่าเด่นอยู่นะครับไม่ด้อยนะตัวนี้นะ ข้อดีอีกเด่น อีกอย่างหนึ่งก็คือเนินศุกร์นะเนินศุกร์ก็ถือว่ากว้างนะเนินศุกร์กว้างดีเต็มรับกับเนินจันทร์หมายความว่าจะมีชีวิต ครอบครัวที่ สมบูรณ์พูนสุขดี แต่มันก็ดูกว้างดูเต็มมาบีบให้เนิน กลางฝ่ามืออังคารต่ำนี้ลึกลงไปนะครับ ในส่วนนี้มันเลยมีทั้งข้อดีก็คือ ความอยากดีอยากได้ของเนินศุกร์กับเนินจันทร์ทั้งมือซ้ายมือขวา เป็นแรงผลักดันให้เจ้าตัวมีความมุ่งมานะอยากดีอยากได้ที่จะทำนะ บางทีบางครั้งแต่ว่าข้อผิดพลาดมันจะเกิดขึ้นได้ก็คือ เจ้าตัวเองเนี่ยพอเนินศุกร์ที่มันดูเต็มๆกว้างๆเยอะนี่ มันเลยมีข้อเสียอยู่ในตัวนี้ก็คือ มักจะ เชื่อหรือหวังผลในสิ่งที่ตัวเองทำมากเมื่อบวกกับเส้นวาสนาในมือขวาคือเส้นนี้นะครับ มันยังเป็นเส้นที่ขาดในช่วงนี้นะแล้วก็ยาวไม่ถึงเส้น ยาวไม่ผ่านเส้นสมองนี่เนี่ย บวกกับเส้น สมองที่จุดนี้ ค่อนข้าง ฉีกขึ้นมานี้ แล้วก็ห่างจากเส้นชีวิต3จุดนี้ก็พอแล้วสำหรับความที่จะผิดพลาดเพราะตัวเอง นะ เพราะเชื่อตัวเอง เชื่อตัวเองนั่นแหละนะครับเกินไปนะ อันนี้เลยมีลักษณะทั้งข้อดีและข้อด้อยไปในตัว ข้อดีของมือนี้ก็คือเนินบนฝ่ามือไว้ว่าจะเป็นมือซ้ายมือขวานะครับเต็มไม่ยุบไม่แฟบไม่แบน มันเด่นในด้านของการเงินและฐานะที่จะมีจากปัจจุบันไปอนาคต ไม่จนไม่ล่มนะครับ ลักษณะแบบนี้และมันก็มีเส้น วาสนาที่เกิด ต่อขึ้นมาบนเส้นสมองอยู่นะครับไม่ใช่ว่าไม่มีนะมันจะมีอยู่จุดนี้นะ เนี่ยขึ้นมาอยู่นะครับ
ศจรรย์แห่งลายมือตัวเลขค่ะ
คนที่มีเนินเสาเต็มแล้วก็สีเนินข้างบนนี่เต็มดีนะไม่ยุบไม่แฟบแล้วก็เนินหลักฐานดีนี่นะครับฐานะ ความมั่นคงดีทางชีวิตได้ เพราะมือนี้มีเส้นวาสนาในมือซ้าย ถึงใจอยู่ แล้วก็มีเส้นธุรกิจที่ดีนะครับในมือขวาก็มีนะเส้นธุรกิจไม่ใช่ว่าไม่มีก็คือเส้นนี้ จะลากออกจากจุดนี้มานะครับ จุดอ่อนก็คือเส้นอาทิตย์ที่มันสั้นมาเกิดบนเส้นใจแค่นั้นเองนะก็ไม่ได้เสียหายมากจุดนี้นะครับ จึงทำให้เจ้าตัวนี้สามารถที่จะลงทุนเป็นเจ้าของกิจการได้จนถึงทุกวันนี้และยังสามารถที่จะลงทุนทำอะไรต่อไปได้อีกในอนาคตด้วยนะครับ ทีนี้มาดูในลักษณะของเส้น หลักฐานในมือขวามันบอกเรื่องราวอะไรไปบ้างนะครับ เส้นนี้ก็คือเป็นเส้นหลักฐานฉีกลงมาค่อนข้างจะยาวลึกนะเนี่ย แล้วก็จะมีเกาะข้างเส้นหลักฐานด้วยเกาะในส่วนนี้นะผมมองเป็นหนองน้ำขนาดใหญ่นะหนองน้ำขนาดใหญ่อยู่ในหลักฐานอยู่ในใกล้ๆรีสอร์ทที่ทำนั่นแหละ เจ้าตัวเขาก็ยืนยันแล้วก็เล่าให้ฟังว่ามีหลักฐานจริงๆเป็นหนองน้ำที่ขนาดใหญ่ และมีอายุยาวนานเก่าแก่ด้วยนะและที่สำคัญมันมีอันนั้นอะอยู่ในหนองน้ำตัวนี้ด้วย มีปลาไหลไฟฟ้าตัวขนาดใหญ่เท่ากับต้นเสา เท่ากับต้นเสาต้นขาคนนี่ประมาณนี้นะแล้วก็ปลาเงินปลาทองตัวเท่ากับต้นเสาแหละ นะครับมีแต่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นอยู่ที่นี่นะในหนองน้ำตัวนี้นะ เรียกว่ามันเป็นหนองน้ำเก่าแก่อยู่หลังรีสอร์ทนะเพราะ เจ้าของมือนี้ทำเป็นรีสอร์ทนะครับอยู่บนเนินเขานี่นะพอลักษณะจุดที่ข้างล่างเนี่ย ในมุมนี้จะเห็นภาพเส้นตัวนี้ชัดกว่านะเนี่ยมันจะเป็นดูเรียวอย่างนี้นะครับ นี่แหละเรียกว่าหนองน้ำนะครับในหลักฐานนะครับ เส้นอื่นๆก็คือเส้นนี้เรียกว่าเป็นเส้นเดินทาง เกี่ยวกับ ทางน้ำทางทะเลเกี่ยวกับข้องต่างประเทศได้นะครับ แต่เป็นลักษณะของการเดินทางซ้ำๆนะ นี่ก็เป็นเส้นเดินทางเหมือนกัน แล้วมันก็จะมารับอีกเส้นหนึ่งคือจุดนี้ลากเข้าหาเส้นสมอง อาชีพก็คือทางน้ำทางทะเลด้วยก็คือเส้นพวกนี้นะครับ ช่วงหนึ่งเคยมีปัญหาคือเส้นนี้นะครับเป็นลักษณะของเส้นที่เครียดตัดลงมานี้นะ เนี่ยเป็นช่วงที่มีปัญหาในชีวิต ในเรื่องการงานปัญหาการเงินอยู่ ในช่วงวัย30นะในช่วง30ไม่เกิน33ส่วนตำแหน่งของเส้นเกาะ ในตำแหน่งของ เส้นบุตรตัวนี้ตีความได้สองอย่างหนึ่งถ้ามีบุตรแล้วก็ไม่ได้เลี้ยงดูไม่ได้อยู่ด้วยไม่หมายถึงว่าไม่ได้อยู่ด้วยกันสองก็คือไม่มีบุตรเอาซะเลยก็คือจุดนี้นะครับ ดูจากเส้นข้างล่างอายุปัจจุบันมันจะมีเส้นเนี่ยเส้นชีวิต แต่ออกมาเส้นใหม่ๆเรียกว่าเป็นลักษณะคล้ายเส้นจะลงทุน ทำสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้น แล้วก็มีเส้นตัดขึ้นมาเนี่ย ดูลักษณะคือ นี่เรียกว่ากำลังมีสิ่งปลูกสร้างอยู่ในหลักฐานนะครับในฝั่งนี้นะ คือเจ้าตัวเขาก็กำลังสร้างบ้านนั่นแหละด้วยส่วนหนึ่ง และดูจากเส้นแล้วมีเส้นลงทุน ในช่วงนี้ไปหา70ก็จะมีเกณฑ์ได้ลงทุนงานต่อไปอีกอยู่เหมือนกันเส้นลงทุนก็คือเส้นที่มันวิ่งลงมาจากจุดนี้นะครับตัวนี้ก็คือ ลงแล้วได้ก็คือเนี่ยเส้นมันวิ่งสวนกันขึ้นมาอย่างนี้นะครับ สรุปมือนี้ก็ถือว่าเป็นมือที่ มีการต่อสู้ชีวิตมาค่อนข้าง มากอยู่ช่วงหนึ่งนะครับเพราะลักษณะมือ เป็นมือแข็งๆนะเป็นมือแข็งๆมือแข็งก็คือในลักษณะความจริงจังของเจ้าของมือ มือแน่นๆแข็งๆนะกลางฝ่ามือลึกๆนะ ดีที่มีเส้นวาสนายาวมีเส้นธุรกิจดีนะครับเส้นสมองเส้นหัวใจเส้นชีวิต มั่นคงชัดเจนดีเจ้าตัวเลยเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีเป้าหมายในชีวิตนะครับเป็นฝรั่งที่มีเป้าหมายในชีวิตดีนั่นเองนะครับ ก็เลยทำให้ที่ประสบความสำเร็จมีฐานะมีกิจการเป็นของตัวเองได้และยังจะดำรงอยู่อีกต่อไปในอนาคตได้เช่นกันนะครับสำหรับมือต่างชาตินะครับ